ลำดับต่อจากนี้ขออนุญาตเชิญคุณทัตพงศ์ศรีถวายเทียนชนวน ให้กับ ท่านหลวงพ่อ ได้เมตตาจุดเทียน บวงสรวงณบัดนี้ พร้อมสาธุ
นี่คือบ้านมหาเศรษฐี ชื่อทัศพงศ์ เมื่อครั้งก่อนไปพบกัน ยังเป็นวิศวกรธรรมดา ในสมัยที่ไปพบกันที่นู้นบริษัทจรุนรัตน์ ที่บ้านบึง จะออกไปทางระยอง ได้เกิดนิมิต อยู่ในบริษัทแห่งนี้เวลานี้จะมีบุรุษมหาเศรษฐีมาเกิดขึ้น เช้าเช้าให้เดินตามอาตมา ไปแผ่เมตตาในสวน ในภพในภูมิที่บริษัทจรุนรัตน์จะพัฒนามีต้นไม้ใหญ่ โดยเฉพาะที่ตรงนั้นมีภูมิเก่าแก่มีศาลพญางูทั้งคู่โดยที่ไม่มีใครเห็นมาก่อน อาตมาไปแผ่เมตตากลางคืนท่านมาเข้านิมิตฝัน บอกว่าเช้าๆไปเชิญออกให้หน่อยเถอะลูกหลานจะปรับที่ฉันจะไปอยู่ด้านหลังบริษัท แล้วจะมีวิศวกรคนหนึ่งที่จะมารับงานที่บริษัทจรุนรัตน์ เวลานี้เขาเดือดร้อนทางโภคสมบัติหน้าที่การงาน ก็ยังมีปัญหาแต่ต่อไปข้างหน้า วิศวกรคนนี้จะเป็นมหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ จะเป็นคนดีใจบุญสร้างชาติสร้างศาสนาสร้างครอบสร้างครัวสร้างอาชีพที่ดีจะได้เป็นตัวอย่างในสังคม อาตมาตอนเช้าก็ได้ประกาศหา ปรากฏว่าตัวตนก็มีจริงทุกวันนี่แหละนี่คือหน้าตาผู้ชายคนนั้นที่หลวงพ่อตามหาในนิมิตแล้วเช้ามาประกาศหาให้เดินตามก็ได้เห็นหน้าคนนี้เห็นหน้าปุ๊บลือเลยนี่อนาคตเป็นมหาเศรษฐี จากนั้นมา ท่านผู้นี้ก็ได้อธิษฐานจิตตามที่แนะนำและที่บอกกล่าวเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมาชีวิตถึงจะผกผันลงต่ำสุดแต่สุดท้ายก็กำลังจะขึ้นสูงสุด วันนี้โภคสมบัติที่อาตมาได้มาแผ่เมตตาบอกจะได้ที่ข้างหลัง6 ไร่ คุณโยมทัศพลบอกว่าผมจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อหลวงพ่อ เราก็บอกว่าปี64นี่แหละจะได้ซื้อเขา แล้วเขาจะขายให้ผมเลยหลวงพ่อผมไม่มีเงิน หลวงพ่อก็บอกว่าขายสิมันของเราเขาจะเก็บไว้ไม่ได้มันร้อนใจเขา ยังไงเราจะต้องซื้อไม่มีเงินก็ยกให้ ไม่อยากได้เขาจะเอาไว้ให้ ไม่ขายให้ใครเด็ดขาดนี่เมื่อคืนนี้คุยกัน มีคนจะมาซื้อเหมือนกันแต่ไปต่อรองเจ้าของที่300,000เจ้าของที่บอกไม่ได้ฉันจะเก็บไว้ให้คนชื่อทัศพงศ์ฉันชอบนิสัยเขา นี่แหละบุญคุณโยมนี่แหละบุญที่เราได้สะสมกันมาอย่าบอกว่าบุญไม่ช่วย บุญมันช่วยแล้วตอนนี้ เหมือนนายบุญช่วย ที่เป็นคนใจบุญใจทานเป็นคนพิการหลังค่อมหลังงอได้ภรรยาแสนสวย แล้วก็ชอบไปเก็บผักบุ้งภรรยาทำกับข้าวให้ก็จะเกลียดกับข้าวเนี่ยไปใส่บุญทำบุญทุกเช้าทุกเช้า ภรรยาก็บ่นจนแทบตายก็ยังถวายแต่ทานแต่ทานตัวเองก็ไม่ค่อยได้กินก็นั่งดีๆ ตัวเองก็ไม่มีจะกินทำแต่ทานแต่ทาน ฉันก็อยู่ด้วยไม่ได้อย่างเงี้ยฉันหามาแทบตาย ให้เงินไว้ใช้ก็ไปถวายแต่วัดสร้างแต่วัดจนก็จน ส่วนนายบุญช่วยนั่นน่ะไม่พูดไม่เถียงเมียทำสุดท้ายเมียทิ้งไป เมื่อเมียทิ้งไปแล้วทีนี้ก็ออกไปทำนาคนเดียว ด้วยความว่าเป็นวิบากกรรมเก่าแต่เป็นคนใจดี ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมา ถูกคอนี่ขาดกระเด็น เสร็จแล้วชาวบ้านก็ส่งข่าวไปหาภรรยาที่หนีไปเพราะว่ารังเกียจผัวโกรธผัวเพราะว่าให้เงินเท่าไหร่ก็ไปทำบุญหมดอาหารหามาได้ก็ทำกับข้าวไปถวายพระหมด สุดท้ายด้วยวิบากกรรมเก่า ฝนตกอย่างรุนแรงนั่งแป๊บนึง ฝนตกอย่างรุนแรง ทำให้มีพายุหมุนติ้วติ้วมาเกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าเปรี้ยง มาถูกนายบุญช่วยเนี่ย นะคอขาดกระเด็น สุดท้ายภรรยามาเห็น อ้าวนายบุญช่วยของฉันนายบุญช่วยของฉันไหนบอกทำบุญแล้วบุญจะช่วยไหมทำไมถึงถูกฟ้าผ่าคอขาดฉันไม่เชื่อแล้วว่ามีบุญเจ๊เชื่อไหมเรามีบุญน่ะ เชื่อไหมแต่เมียนายบุญช่วยยังไม่เชื่อนะเพราะฟ้าผ่าสามีตายทำแต่บุญทำไมถ้ามีบุญทำไมฟ้าผ่าตายฉันไม่เชื่อ เสร็จแล้วก็ด้วยความอะไรผัวถึงจะหนีจากไปด้วยความโกรธเพื่อจะให้เขาเลิกทำบุญ สามีก็เป็นคนบุญไม่ยอมเลิกเหมือนโยมทัศพงศ์นี่นะมีเมื่อไหร่ก็ทำเมื่อนั้นน่ะนะมีเมื่อไหร่ก็ทำแล้วไปสร้างพญานาคสูงตั้ง20 กว่าเมตรหมดไม่กี่ล้านก็ทำถวายไว้วัดที่สกลนคร นี่ ที่ภูน้อยก็จะ ถ้าพร้อมจะถวายวัดอีกเนี่ยไม่นี่เนี่ย